เดี๋ยวเราทำข้อ 39 นะคะ เคมีสอวน ผงคลอรีนที่ใช้สำหรับฆ่าเชื้อในสระว่ายน้ำเป็นของผสมระหว่างแคลเซียมคลอไรด์กับแคลเซียมไฮโปคลอไรต์ แคลเซียมคลอไรด์แคลเซียมไฮโปคลอไรต์เติมผงคลอรีน 1.5 กิโลลงในสระว่ายน้ำขนาดแสนลิตร นำไปตรวจวัดปริมาณไอออนพบว่ามีความเข้มข้นแคลเซียม คลอไรด์ไฮโปคลอไรต์ตามลำดับนี้เลย 0.1 0.067 0.133 มิลลิโมลาร์ตามลำดับ สมมุติให้สระว่ายน้ำยังมีความหนาแน่นเท่ากับน้ำบริสุทธิ์ โจทย์ถามว่า ไล่มาตั้งนาน โจทย์ถามว่าเศษส่วนโมลของแคลเซียมไฮโปคลอไรต์ในผงคลอรีนเป็นเท่าไหร่ ย้อนกลับไปว่าผงคลอรีนมีอะไรบ้าง ผงคลอรีนมีของผสมระหว่างแคลเซียมคลอไรด์กับ แคลเซียมไฮโปคลอไรต์ใช่ไหมคะ ก็เขียนให้แลดู เข้าใจง่ายนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ผงคลอรีน มีแคลเซียมคลอไรด์ CaCl2 กับ แคลเซียมไฮโปคลอไรต์ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยจะเขียนสูตรเคมียังไง ไปไม่เป็นให้สังเกตจากไอออน ก็พอจะเดาทางได้เอาเลขประจุมาไขว้เป็นเลขห้อยนะคะ จะเป็น CaCl2 ไฮโปคลอไรต์ ก็คือ ClO ประจุ-1ก็มาไขว้กับ Ca บวก2ก็จะเป็นตัวนี้ห้อย2คือเราต้องการหาเศษส่วนโมลของ แคลเซียมไฮโปคลอไรต์ว่าอยู่ในผงคลอรีนมีเศษส่วนโมลเท่าไหร่ เวลาหาเศษส่วนโมลเนี่ยเราต้องรู้จำนวนโมลของธาตุที่เป็นองค์ประกอบ โมลของสารที่มาผสมกันพูดผิด โมลของสารที่มาผสมกันให้ครบทุกตัว นั่นหมายความว่าเราต้องรู้โมลแคลเซียมคลอไรด์เราต้องรู้โมลก้อนนี้ครูแก้มตั้งให้เป็นโมลแคลเซียมคลอไรด์เป็น x โมลไฮโปคลอไรด์เป็น y ถ้าเราต้องการหาเศษส่วนโมลของ แคลเซียมไฮโปคลอไรต์ใช่ไหม เศษส่วนโมลของแคลเซียม ไฮโปคลอไรต์เด็กๆต้องเอาโมลแคลเซียมไฮโปคลอไรต์หารด้วยโมลรวม ถ้าแทนเป็นสัญลักษณ์ก็จะเป็น y หารด้วย x บวก y เราต้องรู้ให้ได้ว่า x กับ y เป็นเลขอะไร เดี๋ยวเราจะมาแปลความหมายจาก ปริมาณที่โจทย์บอกเรามา ก็จะมีแคลเซียม 2 ไอออนมี 0.1 โมลาร์ 0.1 มิลลิโมลาร์พูดผิด แล้วก็คลอไรด์ไอออนมี 0.067 มิลลิโมลาร์เนาะ แล้วก็ไฮโปคลอไรต์มี 0.133 มิลลิโมลาร์ มิลลิโมลาร์คือจำนวนโมล ที่อยู่ในสารละลาย 1 ลิตร ตัวนี้ก็มี 0.1 มิลลิโมลต่อ 1 ลิตร 0.067 มิลลิโมลต่อ 1 ลิตร 0.133 มิลลิโมลต่อ 1 ลิตร ถ้าสารละลายมีปริมาตรเยอะขึ้น หน่วยจำนวนโมลก็คูณเพิ่มด้วยเลขเดียวกัน ตอนนี้ละลายในน้ำ 100,000 ลิตร แสดงว่า ไอออนของธาตุทุกตัวไม่ได้มีแค่ 0.1 แต่มันต้องคูณแสนน่ะ 10กำลัง5ตัวนี้ก็ต้องคูณแสนคูณแสน ถ้ามันคูณด้วยเลขเดียวกัน ถ้าเราทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำมันก็กลับมาเป็นเลขเดิมแสดงว่าเราสามารถเปลี่ยนตัวเลขที่เป็นหน่วยมิลลิโมลาร์เป็นจำนวนโมลได้เลยนะคะ เราจะใช้ตัวเลขนี้แทนจำนวนโมลเลยนะให้เข้าใจตรงกันว่าทั้งก้อนนี้ในผงคลอรีนเนี่ยนับโมลแคลเซียมได้ 0.1 โมล อันนี้คือทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนับโมลคลอไรด์ได้ 0.067 โมลนะแล้วเราจะรู้โมลของสารประกอบได้ยังไง สารประกอบแคลเซียมคลอไรด์ถ้าเราดูจากสูตรเคมีของนางใช่ไหมแคลเซียมคลอไรด์จะมีแคลเซียมต่อคลอรีนต่อโมลของสารประกอบเนี่ยสารประกอบ 1 โมลจะมีแคลเซียม 1 โมลมีคลอรีน 2 โมลดูจากเลขห้อยได้เลย เราสามารถคำนวณโมลของสารประกอบได้จากโมลของไอออนใดไอออนหนึ่งก็ได้สำหรับแคลเซียมคลอไรด์เราจะคำนวณโมลของแคลเซียมคลอไรด์จากปริมาณแคลเซียมไอออนเนื่องจากว่าแคลเซียมไอออนไม่ได้ไปผสมโรงอยู่กับสารตัวอื่นมันมีแค่ในแคลเซียมคลอไรด์เท่านั้นนะถ้าแคลเซียมไอออนมี 2 โมลสารประกอบจะมี 1 โมลถ้าแคลเซียมไอออนมี 10 โมลสารประกอบก็จะเหลือ 5 โมลตอนนี้แคลเซียมไอออนมี 0.067 โมลอยากรู้สารประกอบมีเท่าไหร่หาร 2 ไป จุด 067 หาร 2 ได้เป็น 0.0335 ตัวนี้แหละคือตัว x ก็คือโมลของแคลเซียมคลอไรด์ 0.0335 ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหาโมลของแคลเซียมไฮโปคลอไรต์จากสูตรเหมือนกัน แคลเซียมไฮโปคลอไรต์จะประกอบไปด้วยแคลเซียมแล้วก็ไฮโปคลอไรต์ต่อโมลสารประกอบใช่ไหมในสารประกอบ 1 โมลจะมีแคลเซียม 1 โมลไฮโปคลอไรต์ 2 โมลถ้าเรารู้โมลของไฮโปคลอไรต์เราสามารถเทียบหาโมลของสารประกอบได้เลย ตอนนี้ไฮโปคลอไรต์รู้แล้วว่ามี 0.133 โมล อยากรู้สารประกอบมีโมลเท่าไหร่ เราก็หาร 2 ใช่ไหมจุด133หาร 2 0.0665 ตัวนี้แหละคือ x เป็นจำนวนโมลของแคลเซียมไฮโปคลอไรต์พูดผิดคือ y 0.0665 เราต้องการหาเศษส่วนโมลใช่ไหมคะ เศษส่วนโมลของแคลเซียมไฮโปคลอไรต์ ที่เราตั้งเป็นสัญลักษณ์เอาไว้ก็คือ y หารด้วย x ส่วน y เนาะแทน y เป็น 0.0665 หารด้วย x บวก y ใช่ไหมคะ 0.0335 บวก 0.0665 ข้างล่างบวกกันเป็น 0.1 ข้างบนคือ 0.0665 เลื่อนจุดไปได้ 0.66 นะคะ ตรงกับช้อย 3 ตอบแล้วนะคะ ตอบช้อย 3